แกะได้
นี่คือส่วนผสมที่เฮ็ดน้ำจิ้มข้าวมันไก่ครับ
กระเทียมดอง อืมดูน้ำส้ม
กระเทียมดองนี่ก็ บ่จ่าย
ส้มด้วย
ส่วนผสมก็มี ขิง กระเทียม
กระเจียวขาดบ่ได้
พริก
เทียมดอง
สับให้ละเอียด ทุกอย่าง มีเต้าเจี้ยว มีซอส มีน้ำกระเทียมดอง
มะนาว ขาดบ่ได้เลยคือ
มีบักนาว
แล้วก็
ขาดบ่ได้น้ำส้ม สายชู
ซูชิ เหม็นนะครับ เทเลย และต้องล้างมือให้สะอาดก่อน
มื้อนี้มีข้าวมันไก่ ไก่ทอด ครับ กำลังทอดไก่อยู่
ให้กินเองครับ
สูตรเชฟตรีครับ บ่มีไผ บ่คือไผ อร่อยไม่เหมือนใคร
ไก่ไม่ต้องทอดไฟเบาๆ
อันนี้อิหยัง หุงข้าวแม่นบ่นี่
นี่ ของเขามัน
หุงข้าวมันไก่ โอ้ พู้นน่ะ
บกบกบก
ใกล้จะได้กินแล้ว
อืมซุปเสร็จแล้ว
น้ำซุปครับ เรียบร้อย จะแซ่บบ่
ซี่โครงเน้นๆ อ่าเหลืออกนึงกัน เหลืออกเหลืออก ตักอกตักอกไก่ออกไปหมด ผัด ต้มไก่ไปผัดกันก่อน
ไปเอาอกไก่ครับ เอ้อ
เอาถ้วยนั่นแหละถ้วยนั่นแหละเอามาเลย
เรียบร้อยไปหนึ่งชิ้น ไก่ทอด สูตรเชฟตรี บ่คือไผแล้วก็บ่มีไผคือ
คนเฮ็ดยังบ่คือไผ
หึ
คนเฮ็ดยังบ่คือไผ
<laughs>
บ้าบ้าบ้องบ้อง แต่ก็ได้เมียสวยอยู่เด้อ เอาแล้วครับ
อยู่ป่าตองภูเก็ตครับตอนนี้ เชื้อโรคกำลังระบาดคัก ต้องกักตัวอยู่เทิงเขาพู้นล่ะ
แล้วเขาก็
อยู่รอดปลอดภัย
อ่อนๆลงไป ซื้อกักตุนไว้
พ่อแม่พี่น้องทางนั้นเป็นจั่งใดน้อ ป้องกันเจ้าของให้ดีดีเด้อ
ทำกับข้าวก็ต้องสะอาดต้อง
ทางนี้ก็กักตัว กินร้อนช้อนกูว่าซั้น
ข้าวก็ต้องทำให้สะอาดสะอ้าน
ใส่แมสทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน บรรยากาศเทิงเขา
บรรยากาศเย็นดีพี่น้องเอ๋ย แบบสุดยอดมาก
นี่ เป็นตาอยู่บ่ เหี้ย โอ้ อืม บรรยากาศดีมาก
ส่วนระหว่างเรา ทอดไก่เรามาตำ น้ำจิ้มกัน
ระหว่างทอดไข่
ที่สุด
มาเฮ็ดน้ำจิ้มครับ สูตรเด็ด
ไข่เจียว ใส่ยี่ห้อนี้
มาเบิ่งกัน ยี่ห้อหยัง เด้อ ติดต่อมาให้รีวิวแหน่เด้อ เต้าเจี้ยวสูตรนี้ ขนาดบ่ทันจ่ายเดะนี่ ยัง โฆษณาให้
มาเขียวกัน
เต้าเจี้ยวลงไป
ใส่ขนาดนี้ทั้งหมด จ้ากระเบือ
เต้าเจี้ยวลงไป
เรามาโขลกมันละเอียด บ่ยากบ่ยากบ่ยาก เป็นดอก
กระเทียมดอง ลงไป
ทีนี้มันก็หั่น
ครับ ใส่
เข้าไป
หัวกระเทียมลงไปด้วย บอกบ่ถูกครับ ปริมาณ
ใส่ตามใจชอบครับ
ตามใจชอบ
มักไผมักมันแซ่บไผแซ่บมัน
ว่าแต่แซ่บ
อ่า บางคนก็ปั้นเอา แต่ปั้นมันบ่ได้ยำ ต้องหั่นแบบนี้แหละ
ถ้าไผสนใจนะครับ
มันแซ่บของเรา
สนใจรีวิวอาหาร รีวิวเครื่องปรุง ติดต่อมาได้เลย เบอร์โทร ศูนย์แปดศูนย์ เจ็ดสามสอง สี่สี่เจ็ดศูนย์ ครับ หรือว่า ทาง Facebook บอย ป๊อปปิ้ง ภาษาอังกฤษ ทาง LINE ก็ตามเบอร์โทรนั่นแหละครับ ติดต่อได้ รับรองว่า
อร่อยยกล้อ
สุดยอด
อร่อยยกล้อ
ครับ มาเบิ่งข้าวใหม่ โอ้ย เป็นจั่งใดครับ เป็นจั่งใด ข้าวมันไก่ ไก่ทอด อืม ไก่ทอด มาดูไก่ทอด เออ
ร้อยหนึ่งอย่าง แล้วก็ ส้มสายชู
กระเทียมดองเต้าเจี้ยวลงไปน้ำส้มสายชู ตามลงไป หนึ่งช้อน ตามด้วย
สีขาว
ซอสปรุงรส
สองช้อนเลย
ใส่ลงไป
ก็แล้วสด
หึ
สดหวาน
เครื่องปรุง
สดหวานใช้ ตาเรือ ตาเรือใบ
หึ
ตาสีทองฉลากสีทอง
อันนี้ซอส
ครับ
ซอสหยัง
สดหวาน
ซอสหวาน
ซีหวาน ซีอิ๊วหวานครับ
ทางง่วนเชียงนี่
แซลมอนเชียง
โฆษณาให้แล้วก็ จ่ายตังค์ด้วยนะครับ
ไปแล้ว ไปแหลมหายไปไหนวะ ใช้มีดดีกว่ามีดไม่คม
หึ
ใช้มีดไปแล้วนึกว่ามีดน้ำคม
บ่ดึงออกรถ
ดึงมันขาดเมื่อกี้
โอ้
ย่างหนังไก่เข้าใหม่เลย นี้ก็ใส่
ใส่ลงไป
ใส่วอดหวาน
ซอสหวาน
ใส่ลายกระดำแห้ง เดี๋ยว
ใส่พอประมาณครับ
เดี๋ยวมันดำ
ทัพพีหนึ่ง
เดี๋ยวมันดำ ถ้าชอบดำก็ใส่อีกก็ได้ สีตัวนี้มันจะเป็นน้ำจักหน่อย เพราะว่ามันป่นละ บางคนก็ใส่ เต้าหู้เอ้ยเต้าเจี้ยว ตราเด็กสมบูรณ์ ตัวเป็นเม็ดนี่ มันจืดตัวนี้มันจะเข้มข้นข้นดี ยิ่งเวลาทำราดหน้ายิ่งอร่อย ว่านกับราดหน้า อันนี้ข้าวมันไก่ <laughs> เมนูนี่ มีตลอด ใส่เพิ่มจะ ช้อนก็ได้ ใส่หลายใส่หลายใส่หลายก็ดำดี อันนี้ชูรส
ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายครับ
ครับใส่หลายแซ่บหลายอ่าพอ เป็นน้ำตาลทราย
ตามด้วย
ตาลทรายแดง
น้ำตาล ใส่ลงไปเลย
เม็ดใหญ่นะครับ อืมชอบหวาน
ครับ
สามเลยจวบ
สามช้อน
มันจะโครเล เราจะเอาไปเคี่ยวอีกรอบหนึ่งเพราะว่ามันจะได้เก็บไว้ได้หลายๆวัน ใส่ตู้เย็นไว้ เราก็ตามด้วยมะนาว เป็นความหอม มันงูเหลือมลากแมวหรอ
เฮ้ย โอ้
ดันตื่น อะไรกันมาอะไรกันมา
ตื่นแมว
ว่างูเหลือมอะไร เป็นวัดพร้อมหรอก ให้คนอื่นซิมออก เดี๋ยวว่าใส่ความเคยชิน
ใส่มะนาวลงไป หน่วยหนึ่งพอบ่
อีกสักหนึ่งลูกมันจะเปรี้ยว
สองลูกครับ ประมาณสองลูก
ครับเพราะว่าเราใส่น้ำส้มลงไปแล้ว
มาเบิ่งไก่ แม่นไก่ สิได้แล้วบ่ โอ้ ตามด้วยมะนาวลูกที่สอง
แล้วแต่ผู้ชอบดอกว่ามักเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยว แต่ว่า มันต้องได้ทุกรส
คนให้มันเข้ากัน อืม
เกลือ แล้วก็ตามด้วย ขิงซอย กระเทียม
ขิงซอย กระเทียม พริก
พริก
หั่นให้ละเอียดครับ
ใส่ลงไป ใส่หมดเลย นี่
ใส่หลายแซ่บหลาย
ครับใส่หมดเลยพริกมันเก็บไว้ได้หลายมัน
หือ
เน้นไปหน่อย ต้องใส่เบ้าตาเดี๋ยวขอล้างก่อน ประเด็นชนะพ่อครัว
<laughs>
เสียบแห้ง ใส่พริกหน่อยก็บ่
ค่อยกินกับเอา
อืม ลืมบอกว่าให้หั่นเป็นแว่นๆเอา มันบ่ดำปานใด แล้วก็ น้ำปลา น้ำปลา น้ำปลาอยู่ในบ้าน
เหลือ
น้ำปลา น้ำปลาอยู่ในบ้าน น้ำปลามาใส่พริกกระเทียม
เหลือน้ำปลา ครับผม
เดี๋ยวเลย
หือ
ใส่จักช้อนหนึ่งสองช้อน นี่ก็ ขาดไปเลยคือเกลือเพิ่มความนัว
ใส่เกลือนำ ใส่น้ำปลา
บีบไปแล้วชวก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  ก็
สองทัพพีครับ ใส่พอประมาณเดี๋ยวมันสิเค็ม
ไม่ต้องยานเข้มครับ
ครับ
โอ้ข้าวได้แล้ว ได้แล้วครับ
โอ้ ข้าวสุกแล้ว โอ้
เสียบล่องมันหอม
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องผู้ใดบ่ทันกินข้าว
มามามา
ขึ้นมาได้เลยเขาห้าสิบปี ป่าตองภูเก็ต
น้ำมันเหลือ ใส่ลูกก็ได้ มานะอโบ ของชอบอโบเลยนะอโบ
เรียบร้อยแล้วบัด
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันคือบ่ค่อยดำป่ะ
หือ
สีไปดำเติม เติมซอสหวานอีกสักน้อย เป็น
ต้องเอาสีดำดำ
นั่นแหละ บางคนก็มักดำ
อืม
แต่น้องนี้มันกินได้นะมันชอบ
ครับ
เติมน้ำตาลอีกนิด โอ้แสบหนานี่ เขียนชนะเมื่อกี้